แต่มันบ้าแต่มันโง่แต่มันปึก มึงจะอายคนเดียว
เฮ้ย
เจอเร็วเนาะ
ดักไว้เลย กูทำหมดเลย
เดี๋ยวกู
มีใครโป๊บ้างครับ
<laughs> มีใครบอก
มีใครโป๊บ้างครับ
<laughs> เขาคงจะบอกไอ้ตี
มีใครโป๊บ้างครับ
เนี่ย
ไม่อยากเจอโป๊
เอ้ย
กูอยากเจอปูวาซาน
ไม่อยากเจอโป๊
เล่นโทรศัพท์ดีกว่าเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่อยากเจอโป๊
เออพี่แบม
ฮะ
เล่นโทรศัพท์ดีกว่าเยอะเลย
เอาเหรอไม่รู้อ่ะแล้วแต่ถนัดมั้ง
ผมเล่น พับจี บ่อยแล้วมันก็เลยถนัด
ในโทรศัพท์มันมียิงออโต้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเอ้ยคุมง่ายกว่าเยอะเลย
ในโทรศัพท์มีโหมด auto ด้วยนะเว้ยหันไปให้มันยิงเองได้ อยากชอบ
คือแค่กดซูมก็คือยิงเลย
ไม่ถ้าซูมไม่ยิงแต่ถ้าเอาเอาเป้าเล็งมันก็ยิงเลย
ต้มเบอร์
อ๋อพี่ตั้งค่าแบบว่าแค่ซูมก็ยิงเลยเออ
ใช่เลย <laughs> นั่นแหละ
ใช่ใช่
น่าจะซูมได้
บ่มต้มเบอร์คือลือนะ
คือลือแปลว่าอะไรคือลือ
คือดีนะ
อ๋อ คือลือวาซาน
แล้วใครพาลงวะอ๋อ แต่เวลาซูมเลยดิมันไม่มีซูมให้ได้อยู่ได้อยู่
มาเปลี่ยนที่ลง
เป็นบ้าบอ
อุตส่าห์ทักดักไว้เลย ไม่มีใครตอบผมเลย
อะไรแกแกบอกว่าอะไรนะ
มีใครโป๊บ้างครับ
อ๋อ ใครจะตอบวะ <laughs> เอ้ยมันต้องงั้นดิได้ปืนที่เขาอยากได้
โคตรเศร้าเลย
มึงเป็นบ้าตีหัวใจ
ทำไมต้องโปรด้วย
น้องบูมไปไหนแล้วน้องบูมอะ
เอ้าทำไมอยู่ดีดิสหลุดอ่ะ
รับแล้วครับ
รับแล้วครับ
ตอบได้ไงวะ
ว่าซาน
ดอกมันมีอย่างเลยตีฟ้าลงไหนอยดิ
ที่ได้ปืนมาสองกระบอกแล้วนะ
มึงฟังไม่เป็นมึงฟังไม่เป็น
แมปไม่คุ้นเคยว่ะ
ไม่คุ้นเลยก็เล่นตั้งบ่อย
เฮ้ยมีคน
ไม่ไม่เคยมาแถวนี้
อ๋อตี
กูเคยไปฟอร์แมปแล้วนะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนี่หว่า
มีคนอยู่ด้านบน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 
โอเคจะไปนุ่ม
ตายแตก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 
ไหนเอ้ยยังยังยัง
โอเคโอเค
โอ้โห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 นี่มันแฮกเกอร์
เป็นไงโว้ยเหี้ยเล่นโทรศัพท์ดีกว่าเยอะเลยเหี้ย
ตูม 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 กระสุนหมดอะสิ
ติดคือติดคือ ขึ้นดิลูกขึ้น
นี่ คุณเดินขึ้นแต่
โอเค
เอ้ยมีคนกำลังปีนขึ้นมา
ผมไต่ขึ้นดักเลยครับ
ไหนวะ
คุณเดินแต่ผมไต่ดักเลย
จุกเหรอจุกจุก
ขึ้นมา
เออเป็นอย่างผมผมผมมาอ่านคอมคอมคอมเมนต์เนี่ยเนาะที่
อืมคอมเมนต์อะไรเอ่ย
ไอ้บางบางคนคบกันสองสองปีสิบเอ็ดเดือนแพ้หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ก็มีอ่ะ
ก็ถ้าคนมันใช่อะครับ
ตายยังพวกคนอยู่ในบ้านนี่
มันอันนี้เว้ยบูม คนที่อยู่มาด้วยนานมัน
พกตายยังพก
อยู่ในบ้านเหรออยู่ในบ้านเหรอ
ไม่อันนี้ไม่อะไรเจอคนใหม่ๆมันหวานกว่ามันอะไรกว่าไง
ยังไม่ตายใช่ไหม
มันก็ทำให้ใจเราเขวได้ไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ที่มีคนมีคนขับรถเฮ้ยเฮ้ย
เออนี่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  คนยิงคนยิงคนยิง
ตายยัง
คิงได้ยินฮะกันเนี่ยบูม
อืมก็ฟังอยู่เนี่ย
เออนั่นเนาะ
เออทำไมฉันถึงยิงมันตรงๆอะ
มันอยู่กันแบบเมื่อบางทีมันอาจจะเบื่ออย่างเนี้ยพอเจอคนใหม่มันทำให้ คนใหม่มัน
ระวังทุก
โอ้
รสชาติมัน
คน
ยเยอะเกินเยอะเกิน
ใหม่กลิ่นใหม่อะ
ระวัง
มันอยู่อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
เฮลมี
เดี๋ยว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 
ฮะ
ไว้นี่นะโฮ
ล่มกันแล้วกันนี่
น้องแบงค์ <laughs> ไม่มีใครช่วยเราเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มันโปรไปเลยที่คาดูกำแพงเลย
คือ
น้อยหนาสังลมที่
ฉันก็เออมันก็คงน่า น่าจะแบบ
เฮ้ย
ฉันเห็นมันปุ๊บสร้างกำแพงขึ้นมา
มีใครช่วยพี่แบมยังอ่ะ
กูกูกู
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูช่วยให้
มันตายยังมันตายยังมันตาย
กูอยู่ที่สูง
ยัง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 ไม่
ยังไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เต็มเลย
เคลียร์
โอนครับ
เต็มเลย
ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
อยู่ตรงไหน
ปุ๊บ
หน้าหน้าเนี่ย <laughs> มาแล้วคิงอย่าเพิ่งชุบตั้งหน้า
ยังไม่จบอีกแล้วว่า เอ็ม วี เพลงเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออยู่ด้านหน้านี่เหรอ
จริงๆมันจบแล้ว <laughs> ไปกดเล่นสองรอบ
ว่าซ่าน
ไอ้
ถึงไป
เฮ้ยฟุก
<laughs> กลัว
ฟุกโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ มันไม่กดเล่นสองรอบเฮ้ยหน้าหน้าหน้าตั้งหน้า
เฮ้ย
อย่าเกินคนอ่ะ
ถ้าจะล่วงถ้าจะล่วงเว้ย
เลือดมิดหลอดเลยตอนนี้
ไปแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวลอยข้างบนให้
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย แม็กเอ้ยแม็กหมด
เฮ้ย
แกมันล้มตัวหนึ่งอยู่ตรงพี่เนี่ยล้มตัวหนึ่งแล้วก็
สวยพวกสวย
มันกำลังมาแล้ว
ผมกำลังส่องอยู่
น้อยไหม
แบงค์ระวังนะ
อยู่ตรงไหนมัน
ได้ด่าแกยิงซ้ำเอ้ยมันเป็นไหนหรอ
ไม่ไม่อ้อมอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
มันพิ้ว
ยิงเฮียนี่ก่อนเลย
เออ
มันอยู่ แบงค์รอมันออกมาดิเดี๋ยวกู
ช่วยหน่อย
ส่องข้างบน
ไอไอไอตีไอไอไอฟุกไอฟุกช่วยพี่แบมดิ
มาหนึ่งนึง
ฟุก
กูที่ช่วยไม่ได้เลย
เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง
กำลังล็อกหลบอยู่ตัวนี้
มันอยู่ข้างบนปะแก
ผมอยู่ข้างบน
ไม่ไม่
มันอยู่บนเนี่ยเออ
ผมอยู่ข้างบนแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
โอ้ thank you
มันปีนมีคนปีนนะ
มีคนปีนเลยเอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
รูปในแมปรูปในแมป
มันไต่กำแพงมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่แต่กำแพงร่อนร่อนร่อนตอนนี้ร่อน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันไต่ไต่ร่อนๆเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่ทั้งคู่นะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันเห็นแล้ว โอ้ยไอ้นี่มันร้ายกาจ
ล่วง
ตายยัง
อุ้ยเอือ เก็บศพด้วยที่ชุบอยู่ตรงนี้เลย ร้ายกาจทั้งนี้
เฮ้ยพี่แบงค์อย่าเพิ่งสู้นะล่วงกันนั่นน่ะ
ยังยังยังไม่กล้าสู้
ปุ๊บ เก็บศพกูได้นะเพื่อน
มันอยู่ไหนตีแจ้งตำแหน่งนี้
ข้างบนข้างบนไงที่กูตายอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้ว
ชุบกูได้นะเพื่อน
ไม่ต้องกังวล
เก็บของกูกูทำให้ตัวกูตก
ฉันจะอยู่ตรงนี้
ขวามือ
เดียวนาน
เอาทำไมมันตกต่ำเลยกู เออ สั่งบังเกอร์อะไร ชุบสดได้เลยมันเดินมาแล้ว
อยู่ตรงไหน มันตายไปตัวหนึ่งมันก็ต้องเฮ้ยวงบีบ
เฮ้ย วงบีบอันตรายนะตีอยู่ยากว่ะ
ตาย
ไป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 
วิ่งสิครับรออะไรอ่ะ
หนีก่อนหนีก่อน
มีรถไหมมีรถไหม
ไม่มีไม่มี เฮ้ยล่างล่างตี ล่างล่างล่าง
บัตรติดเลยไหม
เลือดจะหมด
บัตรติดเลยไหม แกนหนักแกนหนักแกนหนักบัตรติดเลยครับ
เตียงเอ้ย โอ้ยรถมาติดอีก
เฮ้ยของมันอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยครับลุกหมดแล้วครับ
ดูเลยวิ่งโอ้โหโอ้ไม่รอด
กูมีปืนฮิวอยู่เพื่อน
มีอ่ะมียิงเลย
เพื่อ
โอ้ไม่รอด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 ตี วงไกลยาก
ลืมดูเวลา
มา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  มารอดดิรอดดิ
พี่แบมล่วงกันมาเนี่ย
ก็ผมมีรถอะครับ ขึ้นมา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 
เออ
วันนึงพี่
ก็
พี่
แบมก็
รถอยู่ข้างนอก
ไม่ต้องช่วยพี่ไปเลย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 
โอ้
ไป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 
ไม่ต้องช่วยพี่
ไปกัน
กำลังหมู่บ้าน
วงไกลเป็นพันเลยไม่ใช่ก็วงอ่ะ
โคโนฮะ
เรียบร้อย
นั่นเรียบร้อยปลาจนเสาจนเครื่องอย่างนี้
อะไรคนขับรถโหด
ไอ้บูมเบาหน่อยเปิดอะไรนั่น
พี่ไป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  แบงค์วิ่งเหรอแบงค์แบงค์ทำไมไม่เอารถ
ไม่มีรถ
เสกรถออกมาเพื่อนมาเสกได้
ไม่มีไม่มีไม่มีอีนี่ไม่พอ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
มีแต่บังเกอร์นะนะ
วิ่งไม่เป็นนารูโตะแล้วเพื่อน
มันเป็นนารูโตะ
วิ่งบนน้ำได้เพื่อน
เฮ้ยเกินนี่แหละ
มาดูกันนะครับว่าเราจะรอดหรือไม่
อย่าชนหินก็พอ
หนองฟุกจะแตกแล้วครับหนองฟุก
เออสบายใจละ
เดี๋ยวให้ยิงให้ ยิงให้ยิงให้ จิ้ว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 จิ้
โอ้ย
มารับกูหน่อยได้ป่ะไอ้
วจิ้ว
ตีตีตีไปไปรับไอ้นั่นก่อนไหมไอ้แบงค์อะ
โอเค รับพร้อมฮิว
วิ่ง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 แล้วไงรถอยู่ข้างล่าง
บรากุโส ไปเลยเฟรมไกเซอร์
ไม่ชนไม่ชนต้นไม้เลย
อยู่
ไม่มันชนนิดๆหน่อยๆมันไม่เป็นไร ชนแล้วไม่เสียหลัก้แต่ไอ้ตี
โอ
ตี
อ่ะมันขับเสียหลัก
ตี
เอ้า
ไปหมดอ่ะ
ตี
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยน้ำ
เรียบร้อยครับมาเดินเป็นเพื่อนครับ
เป็นอย่างไปป้ายอย่างกันนะ
พุ่งลงน้ำไปแล้วครับเฟรมไค
ลงน้
โอ้
เซอร์แรงเกินครับ เดี๋ยวกูหิวให้ ถ้าเลือดเหลือน้อย
ไปทางใดดีเนาะเดี๋ยวกำนะ
ำเฮ้ยนี่ไงเจอรถแล้ว
โอ้มึงโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีรถกันเหรอ
เฮ้ยปืนนี้ดีอยู่สร้างเกาะได้ด้วย
เฮ้ยอะไรเหี้ยแล้วเนี่ย
ไป แบงค์
อ่ะเฮ้ยมีมีศพอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งอะ
อืม เอาไม่ขึ้นบอก
ไอ้ ไอ้
ขึ้นรถสิเฮ้ยมองบีมัน
ขึ้นไม่ทัน ขึ้นไม่ทัน
วิ่งซีเอเอวิ่งซี
เอาแชมป์นะเอาแชมป์
น่าจะยาก <laughs> โปรเขียนเซิร์ฟ
ยาก ยากยากเหี้ยๆแล้วนะ
เอาพวกโดนอะไร
เอาเลยชนอืมอืม
โดน ตี้เขายิง
เหี้ยเกิน
นี่ทะลุทะลุ
ไอ้ฟุกไม่รอเลยเหี้ย
โอ้ขนาดนี้
อ่ะ
ใกล้ถึง
โอ้
โอ้
แล้ว
อยู่ไกล
ยจะตายจะตายจะตาย
วงบีบอีกต้องไปวงหน้า
อืม
อ๋อไอ้พวกแตกอีก
แต่ไอ้ไอ้ตรงนั้นมีตี้ตรงนั้นมีตี้นะ
เจอตี้เขาไง
ตีโหดไหมโปรไหมแฮกไหม
ไม่แฮกแหละแต่ฝีมือเขาดีกว่าของเขาดีกว่าเฉย
เดี๋ยวขอวงก่อนเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี
เดี๋ยวตั้งวงฮิวมันไม่ใช่ตั้งวงฮิวยิงฮิวมัน
นี่ว่า อ่าอยาก
จิโบชี
ชีนะไป
เลือดคนยิงแต่ละเลือดคน
โอเคไปต่อ เดี๋ยวมึงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวไปเอาศพมาพวกมัน
เอาได้อยู่เหรอ
ได้อยู่
เอาได้ดิ
ทันว่ะ
ไม่ใช่ตายน่ะ
เอ๊ะนิดเดียว
สี่ร้อยกว่านะ
นิดเดียว
เร็ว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 
ไปเลยเฟรมไกเซอร์
เดี๋ยวก็ปลาลงน้ำ
อยู่ข้างบนดิ
สาม
โหลดดี
สอง
ลุยได้หมดเอ้ยอ้าวไอ้สอง
หนึ่ง
เออคิงสนคิงสนใจซบฮะก่อนบ่
ไอ้สอง ไอ้สอง
มันเก็บมันไหวอะ
โอ้
เฮ้ยตุ๊บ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  ลูกมัสเตอร์
อันนี้อย่าสนใจศพฮะก่อนมึงไปสนใจมัน
เปิดเกาะเกาะเปิดเกาะเปิดเกาะ
ที่ไหนวะ
จุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์ ไม่ทันแล้ว เอามา reload กระสุนเลยตอนนี้
แล้ว เยอะไหม โอ้โห ไอเด็กคนนี้มันจุกมันยิงเท่าไหร่ถึงเกาะถึงจะแตก
ฮะ
ก็คือยิงไปเรื่อยๆอยู่เกาะมันจะแตกใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่
อืม
ไอ้อย่างนี้
คุยเรื่องในเกม
อืมอันนี้มันไม่ใช่คนแล้วเพื่อน <laughs> โคตรคม
เก่งไป
ผมชอบ
คนอ่ะ
หึ
ปัดโท เออ
โอ้โหยิงทีแบบนี้ไม่ใช่คนแล้ว
เก่งเกิน
ไม่ใช่คนทั่วไปเล่นแล้ว
อ๋ออันนี้คือมันเป็น item เหรอที่ว่ายิงเออ
เอ๊ะ มา ขวามือแล้วหนุ่ม มันวิ่งไปขวามือ
เธอทำจะลืมฉันได้ใช่ไหม